เออ this is สวนสนนะคะ <laughs> ที่นี่คือสวนสนค่ะ โอ
อุ้ย
้
โอ้ย
เกือบจะจูบกันอีกแล้วครับ <laughs> รถเยอะนะคะ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก
คนมาเที่ยวเยอะ ไม่น่าเชื่อว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้นะเนี่ย มาใส่เสื้อด้วย โอ้โห ขนาดขนาดที่ที่นั่งเสียตังค์นะเขายังเต็มเลยอ่ะ ลองคิดดูที่นั่ง นี่ไงที่พี่พูดว่ามีเซเว่นน่ะ ตรงนี้ก็ได้
อ๋อ ตรงนี้คือ
อืมที่ถึงว่าทำไมว่า เอ๊ะเซเว่นมันอยู่ตรงไหน
ตรงนี้คือตลาดสวนสนนะคะ
ที่จริงมันอยู่สวนสนนะไม่ได้อยู่ไอ้อะไรนะหาดแม่พึงไอ้ลำพึงอะนะ
ไม่ ไม่ได้อยู่หาดแม่ลำพึงอยู่
เออเราจำผิดไง
อยู่หาดสวนสน
อืม
นี่นะคะ ตลาดทางด้านขวามือของเรานี้ก็จะมีของสดๆปู
โอ้ยร้อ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 ยเลยน้องอ้อ
ปูสดนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นปูเนาะที่นี่
ของของสดเอ่อปูสด
ปูสด
อะไรสดสดทั้งนั้นเลย กุ้งสดปูสด
ใครสนใจจะซื้อกลับบ้านเขาก็จะมีการแพ็คใส่กล่องให้นะคะ
หมึกสด เออ เยอะมากเยอะมาก เยอะมากจริงๆ รถเยอะมาก ยิ่งในกรุงเทพยังไม่ผ่านเลยนะ เนี่ยใส่สเกิร์ตหลังเข้านี่สวย
ส้มตำปูม้า โอ้โห กล้วยมากันเป็นเครือเลยนะคะ ตำกล้วย
สงสัยทางนี้จะข้ามไปขายฝั่งนู้นไม่ได้แน่ๆเลย
น่าจะเป็นอย่างนั้นมั้ง เขตใครเขตมันอะไรประมาณนั้น
แต่เขตใครเขตมันนะคงคงขายของก็คงไม่ให้ข้ามเขตกันแน่เลย
โซนนี้ก็จะเริ่มเข้าเขต เอ่อ แหลมสนนะคะ เมื่อกี้คือสวนสน อย่าเพิ่งสับสนนะคะ <laughs>
มันจอดตากแดดเลยอะ ไม่มีที่ไหนที่ว่าจะว่างเลยนะ ถ้าว่างจะเต็มหมด
โอ้ อันนี้มีบริการสุขาฟรี is toilet free free toilet
อ๋อจะคาฟรี
เป็นการสร้าง offer ให้กับลูกค้า ตรงนี้ก็จะโล่ง เพราะว่าแดดร้อนมาก
<laughs> แดดร้อน
ไม่มีร่มเลย
หัว หัวดำพี่มิ้วเลยอ่ะ
โอ้โห แต่น้ำก็สวยนะ แต่ว่าแดดร้อนมาก
แดดร้อนลงไม่ได้อ่ะแดดร้อนร้อนมากไม่มีที่นั่งหรอก
เคยค่ะ
หาที่จอดไม่ได้ร้อนมาก
อันนี้สุดเขต แหลมสนแล้วนะคะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวเจอกันใหม่ที่แหลมแม่พิมพ์ค่ะ